เธอมีความฝันไหม มีนะ คือ มีแฟนอ้าวอ้าวฝันยิ่งใหญ่มาก จริง แต่ก็ได้แค่ฝันแหละ เหงาเหมือนกันไหมเฮ้ย ค่ะใช่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เคเหงาต่อไปอ่ะอ่ะ ไอ้นี่ <laughs> เป็นผู้ชายเหรอคะ ผู้ชายครับ เฮ้ยเธออย่าอย่าพึ่งเราแอบ ควายฉันตำนี่อะไรนะ <laughs> เอาคนนั้นคุยไม่รู้เรื่องอันนี้ก็ด่ากันอยู่ ไก่ ผู้ชายครับผม อ๋อค่ะ มีแฟนยังครับ ทำไมครับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกมันค่ะตอนนี้มันครับแล้ว ใคร ครับ เฮ้ยนายนายพิมพ์พิมพ์ไม่ถูกเลยเหรอเฮ้ยเขาอาจจะแกล้งพิมพ์ก็ได้ค่ะฮ่าฮ่าเห็นไหมเขาอาจจะแบบเออเป็นผู้หญิงพูดครับก็ได้ไง เอ่ออะไรของมันวะ <laughs> เดี๋ยว ไม่ขึ้น มีแฟนยังครับเดี๋ยว อ๋อมันชวนกันขึ้นสังเวียนหรืออะไรผมงง ลุงป้อเดี๋ยวคืออะไรวะ ไม่ได้เหมือนกัน ทำไมผมไม่เข้าใจวะเดี๋ยว มีแฟนยังครับเดี๋ยวมันก็กลับมาประโยคเดิมแล้วมันก็พิมพ์ไอ้เลขอะไรอะ แล้วอายุเท่าไหร่อ้าวเธอยังไม่ตอบเขาเลยนะ เฮ้ยคู่นี้อย่าออกนะอย่าออกกันนะ สิบสี่ครับ เธอล่ะเออถามเขากลับบ้าง สิบสองแล้วก็ทำหน้านี้เอาละครับตอนนี้สิบสี่กับสิบสองนะฮะห่างกันสองปีถือว่าไม่ห่างกันมาก เป็นแบบคู่รักในวัยเด็กเป็นแฟนกันไหมเฮ้ย เดี๋ยวนายถามเขายังไม่ตอบเลยมีแฟนยัง <laughs> เอาอายุเดี๋ยวเดี๋ยว เขาบอกสิบสี่ โอเคครับคู่รักในวัยเด็กก็อาจจะคุยกันยากอะไรนะเดี๋ยว เฮ้ย อ่านอ่านไม่ทันจริงอะสิบสี่ อ๋อ โอเคกว่าจะรู้โอ้โห คู่รักวัยเด็กนี่คุยกันยากเหลือเกิน ทำไมข้อความมันอ่านยากเหรอเฮ้ยเฮ้ยไปไหนคู่รักวัยเด็ก เฮ้ยมันไปสังเวียนทำไม ไม่อยากดูคนต่อยกันอยากดูคนคุยกัน โอ้ เป็นแฟนกันไหม คนนั้นเขาก็พยายามเรื่องแฟนถามเดี๋ยวแฟนนะฮะ ฮะ เป็นแฟนกันไหมเฮ้ย คนนี้เขาก็ถามแต่แฟน <laughs> ผู้หญิงยังไม่ตอบสักคำเลยนะไอ้เกี่ยวกับแฟนเนี่ยมีแฟนยังครับก็ยังไม่ตอบ เรามีแย้วอ้าวนั่นไงว่าแล้วทำไมถึงแบบไม่ตอบสักที เอ้ยยังไงนายเขามีแล้ว เขามาเล่นกับความรู้สึกนายอ๋อโอเค เธอมาหลอกให้รักเหรอ มีแฟนอยู่แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก มีแฟนแล้วมาทำไม แฟนชื่ออะไรเหรอครับเฮ้ย เขายังถามต่อว่ะ ไม่รู้อ้าว อ๋อหรือว่าคนนี้เขาถามแบบว่ามีแฟนจริงๆหรือเปล่าเขาเลยแบบลองถามดู เอ้า แบบถามดูไงว่าเขาจะมีตอบได้หรือเปล่าเอ้ยแต่มันก็ไม่แน่เขาอาจจะไม่อยากตอบ ไม่ได้ถาม อันนี้มันคือมันบอกเราหรือเปล่าเราแซวมัน อ๋อหมายถึงว่าเขาไม่ได้ถามชื่อแฟน เดี๋ยวเดี๋ยวนะแปลกๆวะ แฟนเธอชื่ออะไร ไม่รู้ เอาใครอ่ะเฮ้ยคนนี้แบบเขาเค้นหาคำตอบให้ได้อ่ะ เป็นนักสืบปะเนี่ยเออเขาอาจจะเป็นนักสืบแต่เราเนี่ยนักสอดสอดรู้สอดเห็นเหลือเกิน การแอบดูคนอื่นเขาคุยกันเป็นเรื่องของเรา แฟนเธอคือใคร นี้เขาแบบจะเอาคำตอบให้ได้อ่ะ <laughs> เออแบบไม่ยอมอ่ะเฮ้ย ผู้หญิงเขายังไงครับเขาจะรำคาญหรือเปล่า ก็คนไง ใคร คนนี้ก็ทำเฮ้ยอยากรู้ขนาดนั้นเหรอคน อยากรู้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เดี๋ยว แค่แฟนเขาไปรู้จากแฟนเขาทำไมไม่ถามจังหวัดมันถามยังวะผมยังไม่เห็นถามเลยแบบเขากินชอบกินอะไรถามชีวิตประจำวันเขาก็ได้ ไปถามเรื่องแฟนเขาเฉย เป็นไร แฟนเธอชื่ออะไร <laughs> มันจะถามคำถามเดิมไปทำไมวะเนี่ยอยากรู้ขนาดนั้นเลยเหรอเธอโกโกหกไปก็ได้ไป เราไม่รู้จริงๆเธอโกหกชื่อไป ให้มันจบๆเดี๋ยวมันก็ถามอีกเชื่อไหม แล้วเป็นแฟนกันได้ไงเฮ้ยเปลี่ยนคำถามแล้วอ่ะแต่มันก็ยังวนอยู่เรื่องเดิมเรื่องแฟนเนี่ย ทำไมอ่ะ แค่อยากรู้ เออเราเราก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ย อ๋อ <laughs> อ๋อแค่นี้เลย <laughs> มีเพื่อนในเกมเปล่าโอเคเฮ้ย มาเป็นเรื่องเพื่อนมี ออกไปถามหน่อยเฮ้ยอย่าไปถามอย่าออก ถามใคร ชื่อแฟนเธอไงอ้าวแล้วเมื่อกี้ คุยคุยเรื่องเพื่อนอยู่ไม่ใช่เหรอ เอ้า โอเคครับเมื่อกี้ผมต้องขอโทษด้วยลืมไปว่าแบบถ้าโซนมันยืนนิ่งๆมันจะเออหลุดออกนะครับโอ้โหอดดูคู่รักวัยเด็กคุยเลยอะ เช็ดน้ำตาอ้าว ใครมีใครร้องไห้เหรอ เช็ดน้ำตาทำไมเออใช่ไหม มีใจก็มานี่สิเช็ดมันบอกใครวะ เคมาแล้วเอาไม่ได้เลย <laughs> ดีครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหวัดดีบนชิงช้าสวรรค์ ดีคะ อายุเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมันคุยกับใครวะอ๋อหรือว่ามันมีคู่อ๋อโอเคเฮ้ยเฮ้ย น่าสนใจนะ ต้องมาเงยหน้ามอง สิบสี่เธอล่ะ สิบสี่เหมือนกันเฮ้ย เป็นไรครับอ้าวเดี๋ยวคู่ข้างล่างอะไรเนี่ย อกหักเฮ้ย คู่ข้างล่างเขาอกหักแต่คู่ข้างบนเขากำลังจีบกันอยู่ เออเพื่อนด้วยนะ อยู่จังหวัดไหนง่ะ ศาสนาอะไรอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวถามกันรัวๆคริสเฮ้ย พี่เราเป็นผู้หญิง ครับ มีแฟนยังมาแล้วครับคำถามยอดฮิต ยังเลย โอเค เธอล่ะ ลงนะอ้าว ไม่คุยกันข้างบนแล้ว ลงนะ <laughs> เออจะลงก็ลง รู้จักโฟเฟไหม รู้รู้ ไม่รู้อ่ะแต่เรารู้ไปก่อนไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเราแล้ว <laughs> รู้จักโฟเฟไหม รู้ดิ เขาคือใคร นั่นดิใคร เพราะตูก็ไม่รู้เหมือนกันไง ชื่ออะไรจ้า ออมเฮ้ยชื่อน่ารักจัง เฮ้ยเขาดีใจอย่างเงี้ย อายุ สี่ขวบ ไม่จริงอ่ะ โกหกนะ ค่ะอ้าว <laughs> ยอมรับ ชื่ออะไร ชื่อมี่ ที่มาจากมัมมี่ไงนี่เราใส่หัวมัมมี่ ชื่อน่ารักจัง มาลองรักได้นะ <laughs> ถึงกับทำหน้าเหวอ จังหวัดล่ะ นนทบุรี ชอบกินอะไรอ่ะ กุ้ง มีคนแกะกุ้งให้ยัง ยังเหรอเฮ้ย งานถนัดเราเลย หรออ้าว เดี๋ยวแกะกุ้งให้กิน เหวออ้าวอย่าเหวอสิ อายุเท่าไหร่ เอออืมถ้าจะเอาอายุใกล้ๆเขาเอาสัก ผมว่าเขาน่าจะอายุประมาณนี้แหละ เฮ้อ เยอะไปเหรอ หลับบ่นี่ เฮ้ย โล ไปละผู้สาวเสื้อส้ม เฮ้ยผู้สาวเสื้อส้มเขากลับมา เกมเด้ง เรานึกว่า จะไม่เจอแล้วเธออายุเท่าไหร่ เอาแบบจริงๆได้ไหม ไม่เอาสี่ขวบตอนแรกคิดว่าออกแล้ว ยังยัง ยังไม่ตอบอายุอีกนี่คำถามยอดฮิต ยัง เมื่อไหร่จะมี สิบปี เธออายุเท่าไหร่สรุป ไม่อย่ามากวนสิบสองจะเข้าสิบสาม ใกล้ๆกัน ใกล้ตรงไหน ชอบเที่ยวไหม ชอบนะ ทะเลหรือภูเขาอ๋อรอด้วยเดี๋ยวอะไรวะเฮ้ย ทะเล แต่เราชอบเธอ กิมมี่โนเตอร์ เฮ้อ <laughs> ถึงกับเฮอเลย เธอชอบคนแบบไหน ยังไงก็ได้อ้าว ไม่เลือกหน่อยอ่ะ อ้าวร้องไห้ อย่าร้องอย่าร้อง ไว้ค่อยร้องที่ห้องเรา เกิน เธอชอบเราไหมเออเพิ่งเพิ่งเจอกันแบบถามเลยยังไม่รู้จักเลยเฮ้ยเออว่ะ
ใช่ ชื่อเราก็ไม่ถาม
เฮ้ยหรือมันถามไปแล้วเอ้ยมันถามไปแล้วนี่
หรือถามไปแล้ว
เอ้ยมันถามแล้วใช่ไหมเราบอกว่ามี่นี่หว่าชิบหายละ ถามแล้วนั่นไง
โทษทีเราลืม แต่เราจะไม่ลืมเธอ
หรอ
ใช่
ไม่เชื่อหรอกอ้าว
โอเคดีมาก อย่าเชื่อใครง่ายๆเธอมีความฝันไหม
มีนะ
คือ
มีแฟนอ้าวอ้าว
ฝันยิ่งใหญ่มาก
จริง
แต่ก็ได้แค่ฝันแหละ
นั่นแหละอ้าว
เธอยังเด็กอยู่
ทำหน้าร้องไห้
ไม่ต้องรีบ
หือ
เรียนให้จบ มีงานมีการทำ
อายุสิบแปดก่อนค่อยมีอ้าว
มีงานทำก่อนค่อยมี
เอออ้าวเออว่ะ
เราจะรอเธอนะ
เฮ้ยเหมือนให้ความหวังเฮ้ยดีป่าวะเฮ้ยชิบหายละไม่น่าจะดี เฮ้ยเขายิ้มเดี๋ยว เฮ้ยมาถึงขั้นนี้ไปให้สุด
รอเธอโตก่อน
รออดทนเฮ้ย
เราจะรอเธอเสมอ
แน่ใจ
ไม่อะ เราแค่ให้ความหวัง
เรานี่มันชั่วจริงๆ ขอบคุณ <laughs> เอาขอบคุณด้วยเฮ้ย
เป็นเด็กดีจริงๆ แต่จะดีกว่านี้ ถ้าเป็นเด็กเรา
งั้นหนูไปเล่นกับเพื่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช้าก่อน
<laughs> อะไรอีกอะ เหมือนเขาไม่อยากคุยแล้ว
คุยอีกแป๊บได้ไหม
ได้เฮ้ย
มีอาชีพในฝันไหม
เป็นหมดนะนะอะไรนะ เป็นหมอเฮ้ย อยากเป็นแฟนหมอ ยิ้มไม่ตอบเขินนะดี เขินนะดี เรารู้นะ ใครเขิน <laughs> เราไงอ้าวงงไหม
แค่เห็นหน้าเธอเราก็เผลอยิ้มทุกที
อ๋อทำไมข้อความว่างฮัลโหล <laughs> ถึงกับพูดไม่ออกเนี่ย เดี๋ยวมานะอ้าว
ไปไหนไปไหน
ไปคุยกับเพื่อนก่อน
โอเคโอเค ไว้เจอกันใหม่ออม
โอเคไปละ โอเคครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโซนฟรีสไตล์ บ๊ายบายครับ